ถ้าอยากได้ skin สวยๆ ตัวละครเก่งๆ แต่ไม่อยากเติมแพงแล้วก็ต้องนี่เลย ร้าน PowerPay เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถโทรสอบถามหรือทักทางเพจ Facebook ไปได้เลยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Artery Gear Fusion นะครับ ก็หลังจากที่ตู้กาชานะครับของ ซีรีส์น้องขาเบียดนะ หรือว่าสาวน้อยนักปรุงยานะครับ RYZA แล้วก็ LILA นะครับเข้าตู้มานะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะเปิดน้อง LILA กับ RYZA กันได้นะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปวิดีโอนะครับในการผ่านด่านม้าด่านที่ 9 นะครับ โดยใช้ทั้งน้อง RYZA แล้วก็ LILA นะครับ บอกเลยว่ามี 2 คนนี้ ชีวิตดีขึ้นเยอะๆมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทีมกันเลยแล้วกันนะ ว่าใช้ทีมอะไรนะครับ ในการผ่านม้า9นะ
まだ敵がいる。
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมของผมนะครับที่ใช้ในการผ่านด่านม้า9นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเปลี่ยนแปลงจากทีมที่เราจะนิยมใช้กันพอสมควรนะ คือ ID ผมมันไม่มีอลิสด้วยนะครับ ก็เลยเซตมาเป็นแบบนี้ แล้วก็มัน work มากๆนะครับ หน้าที่เนี่ยผมจะไล่เรียงตั้งแต่ซ้ายสุดเลยนะ น้องมอริสนะครับก็เป็นตัว heal เนาะ แล้วก็คอยเร่งเกจด้วยนะครับใน skill ที่2นะครับ ส่วนน้อง RYZA เนี่ย เป็นตัวทำก่อแตก นะครับ แล้วก็ทำสถานะให้กับม้า9นะครับ แล้วน้องชิฮายะก็เช่นกันนะครับ เป็นตัวทำก่อแตกเช่นกัน ฉะนั้นเนี่ย ตัวบอสม้าเนี่ยจะโดนก่อแตกแบบรัวๆเลยนะครับ แล้วส่วนน้อง LILA เนี่ยเป็นตัว damage dealer นะครับ เป็นตัวปิดบอสนี่แหละนะ ก็กลายเป็นว่า LILA เนี่ยจะมาแทนกิงกะ นะครับ แล้วก็น้อง RYZA เนี่ยจริงๆก็เรียกว่าเป็นส่วนเสริมแล้วกันนะครับทำก่อแตก นะ ก็เซตนี้ผมใช้ auto ไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอาวุธเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปนะ เดี๋ยวผมลงให้นะครับ
メイドに行け。よい。行くぞ。精霊の力を思い知るがいい。
นี่ครับจะเห็นว่า น้องชีฮายะนะเป็นตัวทำก่อแตกแล้วก็น้อง LILA ครับ damage dealer เลยนะ ถ้าไม้ตายแรกก็ซัดไปแบบ เลือดบอสนี่ลดไปเยอะมากนะครับ แหมรอบนี้ น้อง RYZA ไม่ติด debuff บอสเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ปกติน้อง RYZA เนี่ยทำหน้าที่ก็คือแบบใช้ skill ที่2อะนะทำให้ติดเกราะแตกเยอะๆนะครับ แต่รอบนี้ชิฮายะ top form มาก
そこだ。
จริงๆคือผ่านง่ายมากนะครับ มันไม่โดนท่าไม้ตายด้วยซ้ำถ้าเกิดแบบ
腕を中れ。
จังหวะดีๆอะไรเงี้ยนะแต่นี้ก็
異界の一流。
ให้เห็นครับว่าผ่านแน่นอน
4。速度を上げるぞ。ついてこられるか？
เนี่ยครับ damage dealer เนี่ยเป็นของน้องไลล่านะครับ แล้วก็ลองมาเป็นชิฮายะ แล้วก็ค่อยเป็นน้องไลซ่านะครับ ทีนี้มาดูของสวมใส่กันสักนิดนึงนะครับ เริ่มต้นด้วยที่น้องมอริส น้องมอริสก็จะใช้เป็น speed กับเลือดนะครับ speed กับเลือดครับ ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูทีละอันแล้วกันเนาะ ครับ ส่วนใหญ่ก็ speed ประมาณ 150 ขึ้นก็กำลังสวยครับ ส่วนน้องไลซ่าก็เป็น speed กับ ACC นะครับผมใช้เพื่อให้ติดตัวเกราะแตกบ่อยๆนิดนึง จริงของผมก็ไม่ได้ดีมากอะไรนะฮะ ครับก็ประมาณนี้ speed 190 นะครับ ถัดมาน้องไลล่าก็เป็นเซตราชินีครับ ทั้งเซตเลย แล้วก็ชิฮายะครับเป็น speed cri นะครับ เน้น critical ต้องใกล้ๆ100อ่ะนะ เอาให้แบบว่าติด critical ตลอด เพราะว่า มันจะติดเกราะแตกได้บ่อยนะครับ ของผมก็มี ACC แถมมานิดนึง 38.9 ก็ช่วยให้ติดเกราะแตกได้เยอะนิดนึงนะ speed ก็ประมาณ 160นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับทั้งทีม ก็ บอกนิดนึงว่าทีมนี้เนี่ยอัตราชนะเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ เรียกได้ว่า ผมยังไม่ได้เปิด auto แบบ10 ครั้งอะไรเงี้ย แต่เท่าที่ลอง auto ทุกครั้งไม่เคยแพ้เลยครับ ก็ work มากๆนะครับ work มากๆ น้องไลล่าไม่จำเป็นต้องทำอาวุธประจำตัวก็ได้นะครับ แค่นี้ก็โหดมากๆแล้ว นะ โอเคครับทุกคนครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ กับการตีบอสม้าระดับที่ 9 นะครับ โดยใช้ทีมไรซ่ากับไลล่านะ ก็บอกเลยว่า โอ้โห ทำให้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เล่นจบเร็วขึ้น เล่นง่ายขึ้น ไม่ต้องไปลุ้นโลโก้นะ โอ้โห สบายครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ให้ลองทำทีมดูนะครับ ยังไงฝากช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย